กินขนม ไปหาขนมในร้านแม่กินกัน
ไปเลย
และสถานที่แรกบอกเลยว่าไม่พ้นร้านแม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในร้านแม่จะมีขนมอะไรน่ากินบ้าง อันนี้ อุ้ยอูด้งเมจิกป๊อปอ้าว ไม่มีหมดแล้ว เฮ้ย อันนี้คือช็อกโกแลตเข็มฉีดยานะเพื่อนๆ เหลือแค่ 2 อันเองอะและนี่ก็คือเยลลี่พิซซ่าจิ๋วนะเพื่อนๆอันละ2 บาท มีเยลลี่อุนจิด้วยแต่ว่าหมดแล้วว่ะเฮ้ย ขายอุนจิดีมากเลยนะเนี่ย คืออะไรเอ่ย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เฮ้ย เยลลี่สตรอเบอรี่ เยลลี่ปูกระทะหมด ปูกระทะก็หมดนะ อันนี้ไอติม เฮ้ย เพื่อนๆ เป็นไอติมมาร์ชเมลโล่นะมี4สีเลยอะและอันนั้นล่ะคืออะไร มันคือฮอทดอก เป็นฮอทดอกมาร์ชเมลโล่นะ แม่ ขอกินขนมหน่อย ขนมในร้านแม่ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะ เพื่อนๆอยากจะให้รีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะเจเดงไปร้านแม่ได้ขนมมาทั้งหมด 6 อย่าง นี่เป็นช็อกโกแลตนะเพื่อนๆในรูปแบบเข็มฉีดยา เหลือแค่ 2 อันแล้วด้วยขายดีมาก แล้วก็มีขนมอีกหลายอย่างนะที่ร้านแม่เนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลย ไม่รู้ว่าเด็กแถวบ้านมาเหมาไปหมดหรือเปล่า
ไม่เหลือให้พี่กินเลยนะ
สองอย่างนี้คือมาร์ชเมลโล่นะเพื่อนๆแต่เป็นมาร์ชเมลโล่ไอศกรีมแล้วก็อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่ฮอทดอกเพื่อนๆซึ่งยังไม่เคยกินเลย อันนี้คือเยลลี่นะเพื่อนๆเป็นเยลลี่พิซซ่าจิ๋วเคยกินแล้วแต่ก็อยากจะกินอีก และอีกสองอย่างก็น่าสนใจไม่แพ้กันเป็นอูด้งนะเพื่อนๆดูสิอูข้างในมีซอสด้วย และก็อีกหนึ่งอย่างนี้จ้ะเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่และอย่างแรกพี่อยากกินอันนี้มากๆเลยนะเพื่อนๆมาร์ชเมลโล่ฮอทดอกดูเลยละกันนะ นี่จ้า oh my gosh เห็นไหมเหมือนสีพาสเทลนะ เอากลิ่นหอมด้วยนะจ๊ะ ดูสิ แต่ก่อนที่จะกินพี่มีเทคนิคนะ แกล้งป่วยไม่ต้องไปโรงเรียน <laughs> ทำแบบนี้ ไม่ค่อยซีดอะแกล้งป่วยไม่ได้ โอเคมากินเลยละกันนะ ไม่ต้องป่วยหรอกไปโรงเรียนเถอะ กลิ่นหอมมากทุกคน มีไส้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไส้ แต่นุ่มหอมมาก ฟินมาก เป็นมาร์ชเมลโล่ที่แบบนุ่มนะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราพูดถึงว่าจะแกล้งป่วยใช่ไหม เราไม่ป่วยหรอกเพราะว่า นี่เรามีเข็มฉีดยานะเพื่อนๆ เป็นเข็มฉีดยาช็อกโกแลตนะ <laughs> เปิดดูเลย มีใครยังกลัวเข็มคุณหมออยู่บ้าง ถ้าเป็นเข็มนี้บอกเลยว่าไม่กลัวมาเป็น10 เข็มได้เลยจ้ะคุณหมอ ปกติเขาจะฉีดที่แขน แต่อันนี้เป็นเข็มที่เอาไว้ฉีดในปาก <laughs> เป็นร้อนในหรือเปล่า ฉีดเลยแล้วกันนะ ไม่ออก <laughs> พี่กลัวมันพุ่งอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมันจะหกเปื้อนนะนี่เราถ่ายกันอยู่บนห้องนะเปื้อนห้องนะใช้ทิชชู่รองสักหน่อยนึงนะเพราะว่าพี่กลัวมันจะเปื้อนห้องนะมันจะพุ่งไหมนี่ อย่ากลัวเหลือเกิน โอ้โอ้โอ้มาแล้วโอ้มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยอุ้ยเหมือนอะไรรู้ไหมพิมพ์กันเข้ามาก่อนพิมพ์กันเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะเฉลยละเหมือนไส้ดินสอกดเลย เขียนอย่างนี้ เออเฮ้ยเหมือนดินสอกดเหมือนไหม ช็อกโกแลตไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาเรียนหนังสือเขาใช้ดินสอหรือว่าเขาใช้ปากกากันแล้วนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ ช็อกโกแลตเจ้มจนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะพี่จะกินทีเดียวเลย กินขนาดนี้เชิญรับยาเบาหวานจ้า เพื่อนๆก็แบ่งกินนะไม่ต้องกินคำใหญ่แบบพี่นะอันต่อไปเรามากินไอศกรีมกันเลยดีกว่านี่เป็นไอศกรีมมัชเมลโล่นะเพื่อนๆเขามีอยู่4สีนะเดี๋ยวเราแกะดูเลย นี่คือมัชเมลโล่มัชเมลโล่ rainbow หรือเปล่านี่ นี่จ้ะเพื่อนๆสีสีนะจ๊ะมีสีเหลืองนะสีขาวสีเขียวแล้วก็สีชมพูเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างแต่ว่าพี่ชอบทุกสีเพราะพี่จะกินทุกสีไปเลยแล้วก็อันนี้ที่จับนี่มันคือมีดดาบหรือเปล่า <laughs> มันเหมือนมีดดาบเลยนะเพื่อนๆกินเลยแล้วกันนะ มีดดาบจริงๆด้วยนะ อันนี้ก็นุ่มอ่ะนุ่มหนึบหนับมากแล้วก็ได้มีดดาบมาด้วยจ้ารอข้าก่อนจะไปออกรบเพราะว่าข้ามีมีดดาบจงเจงจงเจงจงเจง อย่างต่อไปเราไปกินของจิ๋วกันบ้างเลยนั่นก็คือพิซซ่าจิ๋วนะเพื่อนๆอันนี้อันละ2 บาทเองนะถูกสุดแล้วเนี่ยที่หยิบมานี่อุ้ย กลิ่นหอมผลไม้มากเพื่อนๆอุ้ยดูดิมันน่ากินนะมันฉ่ำนะมันฉ่ำนะ โอ้ออกรสเปรี้ยวนิดนึง หนบหงับมักมักเลยนะจ๊ะมาจ้ะเรามากินนี่กันต่อเลยนะจ๊ะอันนี้คืออูด้งนะเพื่อนๆพี่ยังไม่เคยกินของแบรนด์นี้นะถ้าจำไม่ผิดอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือจุกของเข็มฉีดยานะ <laughs> มาจ้ะเรามากินอูด้งกันเลยนี่จ้ะเขามีซอสมาให้นะจ๊ะเขามีซอสมาให้นะจ๊ะเป็นซอสอะไรก็ไม่รู้นี่ก็มีเส้นอูด้งมาให้นะจ๊ะมีไม้แค่2เส้นนะจะกินอิ่มไหมมีแค่2เส้นนะจ๊ะเรามาดูซอสกันเลยนะนี่มันเหมือนเป็นซอสอะไร เราจะราดซอสลงไปเลยนะเพื่อนๆอุ้ย นี่ ซอสเยอะมาก <laughs> ซอสอย่างเยอะอุ้ย โคลา โคลา อร่อยเป็นน้ำเชื่อมโคลาและนี่ก็คืออูด้งน้ำซอสโคลานะเพื่อนๆเฮ้ยน่ากินนะพอมันเป็นโคลาแล้วน่ากินมากเลยนะ นี่จ้าแต่ว่ามีแค่2เส้นนะมันจะไม่อิ่มนะ หนุบหนับ เนื้อหลัก อีกหนึ่งเส้น ที่สำคัญนะเป็นคำเตือนเลยอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะค่อยๆกินด้วยมันคือเยลลี่นะเพื่อนๆจะต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะจำให้ดีเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะจ๊ะเดี๋ยวติดคอหนึบหนับมากและอีกหนึ่งอย่างบอกเลยว่าก็น่าสนใจมากๆเลยเพราะอันนี้คือเยลลี่นะเพื่อนๆเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่เปิดดูเลยว่ามีกี่ชิ้นให้ทายอู้ มาดูเลยให้ดูเลยนะฮะว่า1ห่อนะฮะเราจะได้ทั้งหมดเราได้ทั้งหมดเราได้ทั้งหมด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 เราได้ทั้งหมด6ชิ้นนะเอ๊จ้ะเป็นลูกสตรอเบอรี่แบบนี้ อร่อย กินแป๊บเดียวหมดแล้ว
ซึ่งพี่เจออันนึงนะเฮ้ยเหมือนจะเป็นของใหม่เลยอันนี้ยังไม่เคยกินนี่อันใหม่ เฮ้ยที่ป้ายก็เหมือนยังไม่มีเลยนะเพื่อนๆเฮ้ย ไม่มีรูปนี้นะ
มาครับเพื่อนๆบอกเลยว่าพี่ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะเหมือนจะเป็นของใหม่ที่เพิ่งมาลงเลย
แล้วมันก็คือเอสกี้ Traffic Light นะเพื่อนๆหรือว่าสัญญาณไฟจราจรนี่เขามี3สีจะมีสีแดงนะครับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะตามแบบไอศกรีมเลยเดี๋ยวนี้เขาทำไอศกรีมแบบสัญญาณไฟจราจรแล้วว่าเปิดดูเลยนะ นี่จ้ะ ไฟเขียวไฟแดงจ้ะ ว้ากลิ่นหอมที่ห่อเขาเขียนไว้นะเพื่อนๆบอกว่าสีแดงเนี่ยคือสตรอเบอรี่สีเหลืองคือสับปะรดและสีเขียวคือมะอะไรมะอะไรมะนาว ฟินมากสตรอเบอรี่มันเคลือบไว้แต่ด้านในคือสับปะรดเดี๋ยวกินสตรอเบอรี่ให้หมดก่อน สตรอเบอรี่นะครับคือส่วนที่แบบเคลือบนะเพื่อนๆจะอยากให้เคลือบทั้งหมดเลยอ่ะ จะได้เคลือบน้อยไปหน่อยมาชิมมะนาวกันว่ามันจะเปรี้ยวสักแค่ไหน เปรี้ยวแบบกำลังดี เย็นฟันเมื่อกี้นี้เราคุยกันเรื่องสัญญาณไฟจราจรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปเจอไฟเขียวไฟแดงได้เราจะต้องมีรถก่อนที่จะไปกินเราไปดูรถของเล่นในร้านแม่กันเพราะว่าพี่แอบไปดูมาแล้ว
และนี่ก็คือแผงของเล่นนะเพื่อนๆแต่ละอันเนี่ยราคา35 บาทนะคนก็บอกว่าถูกแต่ว่าบางคนก็บอกว่าแพงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูเอานะ ซึ่งเขาก็มีหลายอย่างมากเลยอันนี้พี่เรียกไม่ถูกนะมันเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะนี่มีที่ใส่น้ำให้ด้วยเห็นปะมีไก่โอ๊กโอ๊กอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแม่ตื่นนะมีรถอันแรกนี่คือรถอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆดูสิเป็นเหมือนรถขนนะรถขนรถอีกทีหนึ่งเพื่อนๆเคยเห็นไหมนี่เป็นเหมือนรถทหารนะรถขนดินนี่โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีอุ้ยนี่มีหลายคันเลยนะนี่ โอ้รถเยอะมากเฮ้ยแมคโครเขียว มีอุ้ยตรงนี้เป็นแมคโครสีชมพู เพื่อนๆเราเอาแมคโครเขียวไปรีวิวกันคลิปนี้เนี่ยได้กินทั้งขนมแล้วก็ได้รีวิวของเล่นด้วยนะซึ่งยังมีของเล่นอีกหลายอย่างที่น่าสนใจแต่ว่าวันนี้พี่เลือกเป็นรถแมคโครคันสีเขียวมานะเดี๋ยวเราจะเปิดดูก่อนถ้าใครอยากจะให้พี่ทีเท่เนี่ยไปขุดจริงนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะใครที่เป็นแฟนคลับรถแมคโครเนี่ย
ดูสิเพื่อนๆคันละ35 บาทนะ เป็นแบบของเล่นแบบแผงนะเพื่อนๆตรงนี้ขุดอย่างนี้นะจ๊ะขุดอย่างนี้ได้นะจ๊ะไขลานหรือเปล่า ไม่ได้เป็นแบบไขลานนะ ส่วนพลาสติกพี่ว่ามันกองแกงนะเนี่ย มันดูบางๆอ่ะเพื่อนๆพลาสติกอ่ะ ต้องเล่นเบาๆนะเดี๋ยวแม่ตื่น โอเคนะเพื่อนๆประมาณเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีคิวในการรีวิวขนมอีกต้องหลายอย่างนะ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาไปรีวิวกับดินจริง ๆ เลยว่ามันจะขุดได้ไหม ได้เวลากินขนมในร้านแม่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมมันถึงตกอะหรือว่ามีโจรขโมยขนม ไม่ใช่มั้ง อาจจะแค่หล่นเฉยๆก็ได้ เพราะว่าโจรขโมยขนมมีแต่ฉันนี่แหละ แต่ว่าเราจะเป็นเด็กดีนะ เราจะเก็บขนมมาเรียงให้ด้วยนะแม่ นี่นะจ๊ะเป็นเด็กดีนะจ๊ะ ส่วนขนมก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะเพื่อนๆ จะกินอะไรดีอะมันม่วงเผา ยังไม่เคยกินเลยอะอันนี้เป็นมันม่วงเผาเหรอ นี่อุ้ยน่ากิน เพื่อนๆ อันนี้คืออะไรอะช็อกหินระเบิดเพื่อนๆ เหมือนจะเป็นรสโคล่านะ มาครับเพื่อนๆ พี่ได้ขนมมาอีก 2 อันนะ อันนี้น่าสนใจมากเลยเพื่อนๆ มันเป็นเยลลี่มันเบานะ เป็นมันม่วง และอีกอันนึงนะเพื่อนๆ เป็นช็อกหินระเบิดรสโคล่าด้วย เดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน นี่นะ1ห่อเราจะได้มันม่วง 3 อัน เฮ้ย อันนี้ได้กลิ่นเป็นมันจริงๆอะเหมือนมันเผาจริงๆอะกลิ่นมันอะทำได้ไงอะกลิ่นแบบมันเผาเลยอันเนี้ยนี่นะเพื่อนๆเป็นแบบนี้มันม่วงจ้ะ เฮ้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกินมันเผานิดๆอะมันเผาเยลลี่อะเพื่อนๆว้าวมาก นอก ถึงเวลา หินระเบิดหออีนอหินนะออกเสียงให้ชัดนะหินกัดให้แตกนะแล้วมันก็จะระเบิดในปากด้วยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงพี่ว่าก็น่าจะเป็นผงเปาะแปะนะเดี๋ยวเทให้ดูเลยจ้ะเป็นแบบนี้เพื่อนๆทยอยกินนะไม่ต้องกินคำใหญ่แบบพี่นะอันนี้พี่รีวิวให้ดูเนาะโอ้ โอ้ โอ้ แต่มันรสโคล่าเหรอเป็นแบบรสชาติเย็นๆนะเพื่อนๆเหมือนกินลูกอมมินนะมันมีกลิ่นโคล่าอ่อนๆนะแล้วก็มีกลิ่นช็อกโกแลตเบาๆด้วยแต่ว่ายังไม่อิ่มไปกันต่อกินอะไรอีกดีจ๊ะ ฝั่งนี้พี่บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยขนมเต็มชั้นไปหมดเลยอะเพื่อนๆโอ้โหกินอะไรดีครับเนี่ยกินอะไรดีครับเนี่ยนี่อันนี้น่าสนใจนะจ๊ะพวกหม่าล่านี่มีหลายอันเลยถ้าเพื่อนๆว่านี่เยอะแล้วยังจ้ะเพราะเห็นอะไรไหมเห็นข้างหลังพี่ไหมแม่สต็อกขนมไว้แบบเยอะมากเพื่อนๆดูดิ ดูดิโอ้ my god ว้าวขนมร้านเราเยอะมากจริงๆนะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะก็จะเป็นพวกชั้นของแชมพูยาสระผมนะอันนี้นี่เราเก็บไว้ด้านบนอีกเยอะมากๆเลยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้โหเต็มชั้นไปหมดเลยเต็มชั้นไปหมดเลยอุ้ย มีกล้องวงจรว่ะ มีกล้องวงจรจ้ะ
ไปดีกว่าว่าจะโดนแม่ตีหรือเปล่า
และใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทีเท่ด้วยนะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะเพราะว่าเราจะมีขนมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีขนมอะไรที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้ด้วยนะ
ละเถียวปะนี่ละเถียวละเถียว โอ้ my god มีเยอะจัง
นี่เพื่อนๆลองดูดิอันนี้เป็นตราเท่าแก่เนี้ยนะขนมล่าเถี่ยวนะหม่าล่านะมีหลายอันมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกกินแค่หนึ่งอันก่อนแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่กินอันไหนอีกคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะก่อนที่มันจะหมด <laughs> อันนี้เลยละกันนะมันดูแปลกๆนะเขาเขียนว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเผ็ดมันจะเผ็ดสักแค่ไหนมาดูกันเลย กินหม่าล่าออกเลยอะ
นี่นะตอนเขาเขียนไว้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเผ็ดนี่มันก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรกันนี่
นี่เพื่อนๆดูสิเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
เส้นเล็กหรือเปล่า
กินเลยนะ กรุบกรอบมาก
แบบนี้เรามาทำ ASMR ได้เลยนะเนี่ยแต่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกินคำเล็กๆนะอย่ากินคำใหญ่แบบพี่มันไม่ดีนะจ๊ะ โอ้ my god วิมันอร่อยดีนะเนี่ยมันแบบเผ็ดนิดๆนะไม่ได้เผ็ดเยอะนะ
กรุบกรอบมากจริงๆอร่อย
ความเผ็ดนิดๆนะเพื่อนๆไม่เผ็ดมากคือว่าอันนี้กำลังดีเลย
ถึงเวลาที่เราจะไปกินขนมในร้านแม่กันต่อ
จากพวกขนมแผงนะเพื่อนๆมีไอติมนะเนี่ยกินสีไหนดีไอติมมีคนซื้อไปแล้วนะ2อันกินสีนี้ดีกว่านะนี่เป็นไอศกรีม candy นะแล้วก็จะมีนี่เป็นของเล่นกระเทียมนะเพื่อนๆอันละ5บาทแล้วก็จะเป็นขนมแผงนะส่วนใหญ่จะห่อละ5บาทแล้วก็มีของเล่นด้วยของเล่นเนี่ยอันละ10บาทนะเพื่อนๆซึ่งมีของเล่นลาบูบูด้วยเหรอนะแอบหยิบเอาไว้ก่อนแล้วนะเพราะจะเก็บเอาไว้รีวิวในรอบหน้าแต่รอบนี้นี่จ้าเราไปกินไอติมกัน
ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นปีโป้กรอบนะเพื่อนๆ นี่เมื่อก่อนนะมันค่อนข้างฮิตเลยนะไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังฮิตอยู่หรือเปล่าแต่ว่าพี่เนี่ยเพิ่งจะเอามารีวิวเขาก็จะมีหลายสีนะอย่างอันนี้สีฟ้าลองเลย หนุบหนับอันนี้สีส้ม อันนี้ปีโป้กรอบใช่ไหมเรามีปีโป้จริงที่แช่เย็นไว้ด้วย รับรองว่าฟินเหมือนกันปีโป้ก็อยู่ในตู้ไอติมของเนสเล่นั่นเองนะเพื่อนๆนี่เอามาแช่ไว้แต่ก่อนอื่นมีใครชอบเล่นแบบนี้บ้างนี่นะนี่นะจริงๆเอ้ย
ให้ใจขนาดนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ
นี่จ้ะเรามาดูปีโป้กันนะซึ่ง โอ้ยมีหลายสีมากเลยนะ กินสีไหนดีล่ะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง วันนี้พี่กินนี่ดีกว่า
สีเขียวนะจ๊ะปีโป้เขียวจ้า
นี่เป็นปีโป้สีเขียวแช่เย็นมานะจ๊ะแช่อยู่ในตู้ไอติม ใครที่ชอบกินปีโป้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ทีเท่ด้วยนะว่าถ้าเกิดให้เลือกกินได้แค่สีเดียวเพื่อนๆจะเลือกกินสีไหนนะมีทั้งสีส้มสีแดงสีเขียวสีม่วงมีสีขาวด้วยนะถ้าจะไม่ผิดแต่ตอนนี้พี่ทีเท่เลือกสีเขียวจ้า โอ้ดูดิโอ้โอ้ มันจะต้องเย็นฟันแน่ๆเลยเอาแล้วนะ เย็นฟัน แต่ว่ามันชุ่มฉ่ำมากเลยอะเพื่อนๆ โอ้ยเรามากินขนมกันต่อดีกว่านะเพื่อนๆแต่ว่ารอบนี้พี่จะกินอะไรอีกดีล่ะ คือว่ามันขนมมันเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ เลือกไม่ถูกเลยเพื่อนๆชอบกินขนมอันไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะเผื่อพี่เนี่ยจะไปกินตามบ้างอะไรอร่อยอะไรเด็ดเนี่ยแนะนำมาได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าพี่จะกินอย่างหนึ่งที่มันจะต้องขึ้นไปสูงๆหน่อย <laughs> มันจะได้แบบ challenge นิดนึงก็คือขนมที่อยู่บนนั้นไปเลยนี่ซึ่งมันอยู่สูงที่สุดเลยนะตอนนี้แต่เนื่องจากพี่สูงนะพี่หยิบถึงนะนี่ดู <laughs> นี่หยิบกินสีแดงแล้วกันนะนี่ ว้าวเราไปกินอันนี้กัน ใครที่มาซื้อขนมร้านแม่นะก็อย่าลืมส่องด้านบนตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยแม่ยังไม่ได้เอามาเรียงนะใครอยากจะแบบกินขนมอะไรเนี่ยก็สามารถบอกแม่พี่ทีเทได้นะว่าแบบอยากกินอันนี้แต่อาจจะหยิบยากหน่อยนะเพราะว่ามันสูงและอันที่พี่หยิบมานี้จ้ะ จริงๆต้องบอกว่ามันน่ากินทุกอย่างนะแต่ว่าในคลิปนี้เราจะเลือกเป็น Big Bag รสกุ้ง spicy นะห่อใหญ่ดีมีใครเคยกินแล้วบ้างเขามี3ห่อนะ เป็นข้าวเกรียบตา PR รสกุ้ง spicy นะเราแกะเลยแล้วกัน แกะไม่ออก อ๋อได้แล้ว เป็นเหมือนหัวหอมเลยอะเนี่ยเหมือนหอมใหญ่เลยอะและพี่ก็ชอบเล่นแบบนี้ โอ้กรุบกรอบแบบนี้มีหรือจะไม่ทำ ASMR ASMR โอ้ยดูนิ้วพี่ดิยังเจ๋งอะเพื่อนๆแต่อย่าใส่นิ้วกลางนะเดี๋ยวมีเรื่อง <laughs> อันนี้นิ้วชี้แล้วจ้ะและก่อนกินแบบนี้อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆกินคำเล็กๆนะอย่ากินคำใหญ่แบบพี่เดี๋ยวติดคอรู้ไหมแต่ไหนๆเราก็อยู่ที่ร้านของแม่นะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูขนมยุค 90 กันบ้างซึ่งขนมยุค 90 เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตามร้านค้าขายของชำนะเพื่อนๆไปกินกันเลยจ้ะมาดูกันนะจ๊ะว่ามีอะไรให้กินบ้างอุ้ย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  อันนี้ขนมคอเป็ดนะเพื่อนๆ อันนั้นจะเป็นขนมข้าวแต่นนะ โอ้โซนนี้มีขนมหลายอย่างเลยนะ แต่ทำไมมันดูเละๆเนี่ย หรือว่าใครมาเลือกไว้ ตรงนั้นมีขนมอาลัวด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นขนมโกอ่อนนะ อันนี้ขนมถั่วกวน และคลิปนี้พี่ก็เลือกนี่จ้าเป็นขนมโกอ่อนนะ เขามีชื่อคนทำอยู่ด้วยนะ ชื่อนัทธิรา เฮ้ย มีใครชื่อนัทธิราหรือเปล่าเนี่ย เป็นเจ้าของขนมโกอ่อน <laughs> ซึ่งหนึ่งห่อนะเขามีอยู่ 4 ชิ้น แล้วตรงนี้เขาเขียนว่าเจด้วย ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมีเทศกาลกินเจนะ งั้นเรามาลองอันนี้เลย อ๋อกลิ่นหอมมาก และที่พี่หยิบอันนี้มานะ เพราะว่าสีสันเขาสวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆดูดิชมพูกับสีขาวขุ่นๆเนี่ยมันจะให้ feel เหมือนขนมโมจิไหมอะเอาแล้วนะ นุ่มมาก มีรสชาติหวานๆนุ่มมาก นุ่มมากเลยอะ นี่นะเพื่อนๆพี่เห็นป้ายโฆษณาในร้านแม่เนี่ย แต่ว่าในแผ่นใหญ่นี้ยังไม่มีนะเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆ ในตู้มี พี่เล็งไว้แล้วจ้าอยู่นี่ เอ้ยอยู่ฝั่งโน้น ผิดฝั่ง <laughs> ฝั่งนี้จ้า นี่จ้า เพื่อนๆนี่เย็นเย็น low fat เป็นกลิ่นลำไยนะครับ แล้วก็ผสมชิ้นเฉาก๊วยนะเขาเขียนไว้ตรงนี้นี่ แบบเดียวกับในป้ายเลย แล้วในตู้เย็นของแม่ล่ะ จะมีรสนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ นี่จ้ะเปิดไฟตรงนี้จ้าอู้ติดแล้ว ดูสิดูสิดูสิมีรสนี้ไหมจ้ามีเย็นๆนี่แต่ว่าเป็นเย็นๆจับเลี้ยงนะเพื่อนๆไม่เห็นมีรสแบบไอติมเลยนะเนี่ย มาครับเพื่อนๆ EP นี้เริ่มต้นด้วยไอติมอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นไอติมรสใหม่ที่ยังไม่เคยกินด้วย จืด อุ้ยเห็นเป็นเม็ดลำไยหรือเปล่านี่ โอ้กลิ่นลำไย อ๋อไอตรงดำๆนี่น่าจะเป็นชิ้นเฉาก๊วยนะเพื่อนๆ ลำไยจริงเฉาก๊วยจริง เป็นแบบชิ้นๆเลยให้เคี้ยวได้ หนึบๆแต่ว่าเป็นรสลำไยอ่อนๆนะเพื่อนๆไม่ได้หวานมากนะ ใครที่เคยกินแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเราไปหาขนมร้านแม่กินกันบอกเลยว่ามีอัปเดตใหม่อีกแล้ว ไปกันต่อ กักกักกักแวะมารีวิวรถแม็คโครกันสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปกินขนมกันต่อ เพราะว่าพี่อยากจะเอารถแม็คโครคันนี้มารีวิวในคลิปนี้ด้วยนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วลองทายกันเข้ามานะว่าราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่าคันนี้มันค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่รีวิวอีกคันหนึ่งไป นี่เลยเป็นคันสีเขียว อันนี้ราคา 35 บาท พี่รู้สึกว่าวัสดุอ่อนแอไปนิดนึงนะเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาไปทดลองจริงๆ ตอนนี้บ้านพี่เนี่ยมีกองดินด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยเราจะเอารถแมคโครไป test กัน แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักนะ ถ้าออกไปเล่นตอนนี้เดี๋ยวป่วย ก็เลยได้แต่รีวิวในห้องไปก่อน และอยากจะให้ดูคันนี้มากๆ เพราะว่าวัสดุมันแข็งแรง มันแข็งแรงกว่าคันเมื่อกี้เยอะเลย แล้วมันก็คันใหญ่กว่าด้วย ที่สำคัญราคามันแพงกว่า 35 บาทแน่นอน ดูล้อดูล้ออย่างใหญ่ ไม่ได้เป็นแบบไขลานนะเพื่อนๆ เสียงดังให้ดูนะครับที่นั่งคนขับนะครับผมนี่มีเป็นแบบนี้อันนี้เป็นที่นั่งโซนที่นั่งคนขับส่วนที่ตักนะฮะเป็นสีน้ำเงินเพื่อนๆนี่ตักได้ตักได้หมุนได้หมุนได้รอบไหมเดี๋ยวดูก่อน หมุนได้รอบนะฮะเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบรถแม็คโครนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
นี่จ้ามาดูเลยเพื่อนๆนี่อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยมันเหลือแค่ชิ้นเดียวด้วยนะ
นี่จ้าเพื่อนๆพี่ก็ยังไม่เคยกินนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรแต่ที่แน่ๆมันเหลือแค่ห่อเดียวไปเที่ยวจีนกลับมาร้านแม่แม่หาขนมมาขายใหม่อีกแล้วมาดูกันเลย เฮ้ย ข้างในเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ยแผ่นเขียวๆคืออะไร เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเนาะ ในถุงมีอะไรอะคล้ายๆกับแครกเกอร์หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ลองชิมอันนี้ก่อนนะ โอ้มันกรุบกรอบอร่อยแล้วอันนี้ล่ะคืออะไรขนมกระดาษหรือเปล่านี่มันคือเยลลี่นะพี่อ่านมาเมื่อกี้เป็นแบบนี้จ้า นี่จ้าอุ้ยแผ่นใหญ่อะ นี่ ได้แผ่นใหญ่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขากินยังไงนะเพื่อนๆแต่ว่าพี่จะกินแบบเทใส่จ้ะ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า นี่จ้ะพี่จะเอาแครกเกอร์อย่างนี้นะโรยใส่ลงไป <laughs> พี่จะห่อเลยห่อนะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าไม่ต้องทำตามนะกินทีละอย่างก็พอ <laughs> มันเหนียวหนึบหนับติดมือไปเลยนี่ อย่าเรียกงุ่นเพื่อนๆมันห่อไม่ได้อะพี่จะห่อแครกเกอร์นะแต่มันห่อไม่ได้นี่กินอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เยลลี่มันเหนียวหนึบหนับมาก <laughs> อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนกินนะ ด้วยมันอร่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าเยลลี่มันเหนียวอ่ะ มันติดกับกระดาษเนี่ยไม่ยอมให้พี่กินดีๆนี่ห่อได้นิดนึงมาจ้ะอันนี้เป็นสูตรพี่ทีเท่เอง <laughs> นี่เป็นเยลลี่แครกเกอร์ อะไรนะ อร่อยเพื่อนๆอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะสีน่ากินมากสีน่ากินมากสีน่ากินมากซูชินี่ก็ซูชิอันนี้เป็น gummy กาแล็กซี่มาร์ชเมลโล่เฮ้ยมีภาษาไทยด้วยอะบะหมี่เกาหลีช็อกโกแลตช้อนไข่เจวเวลรี่ช็อกโกบอลช็อกโกแลตอควาเรียมดูเฟส gummy เยลลี่กาแล็กซี่ bunny egg น่าจะเป็นไข่ช็อกโกแลตนะเยลลี่ปลาหมึก Korean BBQ มากินขนมกันต่อตอนนี้พี่อยู่ในร้านแม่แต่ว่าไม่ได้มากินขนมในร้านแม่นะพี่มีขนมที่ซื้อมาจากในเซเว่นนี่เต็มเลยนี่หยิบให้ดูคร่าวๆก่อนนะขนมที่พี่ทีเท่เนี่ยซื้อมาจากในเซเว่นแต่ว่าพี่จะกินอันนี้ก่อนนี่เลยเป็นขนมจากประเทศจีนมีใครดูคลิปที่แล้วบ้างพี่ได้ทำ vlog เอาไว้ตอนท้ายนะอันนี้เป็นขนมที่พี่ซื้อมาจากประเทศจีนนี่เฮาเห็นน้องแลบลิ้นแบบนี้พี่ห่อลิ้นได้ด้วยนะ มีใครห่อลิ้นเป็นบ้างให้ดูคร่าวๆก่อนมีใครรู้จักบ้างขนมจากประเทศจีนจะเป็นอย่างไร
ส่วนเรื่องของราคานั้นจำไม่ได้นะ แกะไม่ออกฉีกเลยนะ ฉีกเลยนะ ฉีกก็ไม่ออกเราจะต้องใช้กรรไกรนะ สดำสดำสดำ
กลิ่นหอมมากเป็นเยลลี่ทุกคนเป็นเยลลี่ก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะแบบนี้ส่วนเยลลี่ได้มาทั้งหมด6ห่อนะ
เป็นเยลลี่กลิ่นพีชนะดูเลย เอาแล้วนะ นี่
อู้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 น้ำหยด หอมกลิ่นพีชมากและพี่ก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นของเล่นหรือเปล่าดูเลยนะเฮ้ย นี่เป็นตุ๊กตา อุ้ยหน้าตามันตลกมากพี่ว่าหน้าตาก็เหมือนที่ซองเลยนะ และอันต่อไปเป็น rainbow gummy นะเพื่อนๆซื้อมาจากในเซเว่นประเทศไทยนะอันนี้ ดูเลย สีสวยมากสีน่ากินมากสีน่ากินมากสีน่ากินมาก โอ้ เกือบหล่น เกือบหล่นพื้นเมื่อกี้หล่นไปที่ขา ถ้าหล่นพื้นคืออดกินเลยนะมีก้อนเมฆนะ2ก้อนแล้วก็นี่เป็นรุ้งนะฮะมีกี่สีเนี่ย1 2 3 4 5 6รุ้งอันนี้มี6สีนะเพื่อนๆ
เราลองยืดดูก่อนไหม
นี่ มันคือหนวดหรือเปล่าดิ มันเหมือนหนวดเลย <laughs> ยังยืด กลิ่นหอมผลไม้มาก หนึบหนับมากเป็นกลิ่นผลไม้รวมอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะและอีกหนึ่งอย่างนี่เลยซูชิกัมมี่นะ เขามีถึง3แบบเลย
ส่วนพี่ไม่รู้จักชื่อซูชินะแต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปลานะนี่ปลา
หนึบหนับมาก
อันนี้น่าจะห่อสาหร่ายมานะนี่มีผักด้วยเห็นไหมเขียวๆอะกินเลยนะ
หนึบหนับและอันนี้
คืออะไรเนี่ยอันนี้ไข่ปลาหรือเปล่าใครรู้จักชื่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ทีเทด้วยนะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกิน KFC ของประเทศจีนกันเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะเพราะว่ามันมีเมนูที่ไม่เหมือนประเทศไทยไปดูกันเลย
หมึกกรุบ20ห่อมาจ้าเดี๋ยวเรามา unbox หมึกกรุบกัน พร้อมไหมพร้อมไหม
ถึงแล้วห่อใหญ่ นี่ โอ้ my god หมึกกรุบมาแล้วบอกเลยว่าไปตามหาซื้อในเซเว่นเนี่ยหาไม่เจอเลยนะพี่ก็เลยกด pre-order มาแล้วตอนนี้พี่ก็ได้หมึกกรุบเอาไว้กินแล้วจ้าซึ่งในกล่องนี้นะครับทั้งหมดนะราคา798 บาทอันนี้มีโค้ดลดด้วยมาดูกันว่าได้กี่ห่อนี่จะเป็นการกินหมึกกรุบครั้งแรกนะเพื่อนๆพี่ไม่รู้ว่ามีกี่ขนาดนะห่อนี้50 กรัมนะครับ2 4 6 8อันนี้8อันนี้น่าจะ12หรือเปล่า
10 12 14 16
เย้10 ห่อหมึกกรุบ20 ห่อเดี๋ยวมาหาเลยว่าตกห่อละกี่บาทห่อละ 39.9 นะเพื่อนๆก็ตกห่อละ 40 บาทพี่ไม่รู้ว่าในเซเว่นน่ะขายห่อละเท่าไหร่แล้วก็กี่กรัมนะอาจจะเล็กกว่านี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเขามีให้ pre-order 2รสชาตินะแต่ว่าพี่เอารสเผ็ดสุดมาบอกเลยนะครับว่าหมึกกรุบเนี่ยออกมานานแล้วนะเราก็หาไม่ได้จริงๆนะขาดตลาดมากๆเอาแล้วนะข้างในนะครับนี่1ห่อนะ1ห่อหมดละข้างในได้มาอีก6นะกินยังไงล่ะเนี่ยแกะอย่างนี้หรือเปล่านะ อ๋อฉีกอย่างนี้ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ หม่าล่า กรุบมากโอ้เผ็ดเฮ้ยเผ็ดนะเนี่ยนี่นะเขาเขียนเอาไว้นะครับว่าเป็นเส้นบุกปรุงรสหม่าล่านะครับแล้วก็ตรงนี้สูตรเผ็ดแล้วก็เขียนเตือนไว้ด้วยว่าระวังรสเผ็ดจริงๆนะแต่เผ็ดจริงใครที่กินเผ็ดไม่ได้นะไปเลือกอีกรสหนึ่ง ฉีกง่ายฉีกง่าย ไปต่อจ้ะแต่ทำต่อนี่ ด้านหลังเขาเขียนไว้นะมีสายเดี่ยวสายดื่มสายดูดสายด่วน <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ